โอเค เอาสัก12,000ละกัน สองกล่องใหญ่ มันธาตุอะไรนะธาตุมืดเหรอโอเคไม่ทันละ
ธาตุมืด ธาตุมืดแต่บัฟทีมไฟ
<laughs> ดีจริงๆเข็มปิดเลย ว่าต้องเปลี่ยนแนวละเอาแนว แนวนี้แม่งไม่เฮงเลยเอาแนวกูดีกว่า
แปดแปดอะ
เอา แป๊บเอาแนวนี้กันแนวนี้ต้องลองแนวนี้กัน เฮ้ยเรียกฟรีไปดีกันอ่ะ บาเทอรี่ กีฬา เกลือดี ตัวนอกเลนแม่งมาเต็มไปหมดเลย เฮ้ย มาแล้วอ่ะเพื่อนตัวแรก
เฮ้ย มันแค่40ก็เก่งแล้วเปล่าวะ
อะไรนะ
บัฟ แล้วหนึ่งนะ เพิ่มไฟฟ้ากับอะไรวะ
ถ้าไม่รับรางวัลจะดำเนินภารกิจต่อไปไม่ได้ ระวังด้วย
เดี๋ยวอ่าน skill ก่อนดิ
เปิดฉากขับไล่อสูรผู้โง่เขลา
ขั้น3มีโอกาสทำให้เป้าหมายถูกไฟช็อต 80% ว่ะ ขั้น 3
แม่งเหมือนเอามาแทนรีเจนต์อะ
มาเพิ่มสถานะโอเคโอเคเปิดต่อเปิดต่อเอาเพิ่งเปิดไปแค่ 3,000 กันเอง ก็แบบบอกแล้วแนวนี้มันแม่งเฮงที่ไหนเลย แนวอย่างดีอะ
ทำได้เลย
เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่รีบ มันเริ่มไม่ออกแล้วว่ะออกตัวแรกไม่ออกแล้วอ่ะ อ๋อ กดพิมพ์เฉยเลย
ข่าวดีเยอะแยะเลยล่ะ
ปึ๊บ เฮ้ยกี่ใบวะเนี่ย9ใบ คิดว่าได้สักใบไหม
ดูขอบอะ
แม่งมา9ใบเน้นปริมาณบอกว่า <laughs> ทองอยู่ตัวเดียว
นั้นกินมันขอบทองมั้งเออ
ไลอัน ไลอันออกว่ะไอ้9ใบ กูแบบเครียดว่ะใบทองทั้ง9ใบออกไลอัน อ๋อแลกก่อน ปึ๊บ
อย่าลืมเช็คระยะเวลาการเก็บของด้วยนะ
ย้ายกลับแนว77ดิ อีก 6,000 ปี นัว ลองค่อยๆดิ
<laughs> เหมือน
ค่อยๆเชยชมคิริเอลอะ ออกมาทำไม เฮ้ยโอ้ไม่ใช่ละมูลัน อึ๊บ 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 ไม่ท้องเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เปิดแบบไม่ทันตั้งตัว โนเอลกับคายไม่ออกมาทำไมวะ โคตรแย่งเลด
ดรอปเลท
ช่องเต็ม เฉยเลย เดี๋ยวไม่ขายออกดู ที่ แห้งเลย
ได้กี่ตัว ได้กี่ตัวแล้ว
ยัง ได้ตัวละ ช่องไม่เต็มกัน
กี่บี้แล้วนะ
แป๊บนะ 8,000 ตัวแรกมันก็ออกเยอะอยู่นะแต่แม่งเสือกไม่ใช่ตัวในเลทไง
ก็เกลือ
อย่างบูดอะ โคตรบูดเฮ้ยเอ้าไม่ทันได้ลุ้นเลยออก้า ปึ้มอะไรยัง มันไม่ว้าวเหมือนตอนเปิดโอ seven knights เลยวะ เอ้ยออกอีกแล้วตัวออกอีกตัวต้องให้บ่นจริงอ่ะจริง ไม่ต้องให้บ่นเฉยเลย ไม่บ่นแม่งไม่ออกอ่ะ ไอตอนโอ seven knights กูก็บ่นกิริดัตนี่ว่า
แลนกิจเขาให้เล่นสถานะมั้ง
เฮ้ยออกอีกตัวแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมบ่นไอ้สัส ไม่ไหววะให้เล่นสถานะใช่ไหม
แลนกิจเล่นสถานะ เล่น เล่นมึงจะเล่น damage ก็ได้นะแต่แม่งเบาวิวเลย
อ๋อ
มันไม่มีเจาะป้องกันนะ
ตัวป่วนนะ
มันมีอยู่ skill หนึ่งมั้ง ต้อง up
44แล้วอ่ะขอ50ได้ไหม
ตามตัว เดี๋ยวต้องเล่นทีมไฟด้วยนี่ว่า
อืม เอ้ยเล่นทีไฟอยู่แล้วโอเครอดไป
สามสี่ไฟ
ใส่ไฟล้วนเลยกูเนี่ยเอายอนฮีออกอ่ะ
แล้วพอ7.7ใส่ยังไงวะน่ะ ของไม่พออีก
ก็เนี่ยมันมีกิจกรรมไอ้ลง ถ้ำมังกรเพิ่มเป็น15ช่องอันนี้ กวาดล้างอ่ะเออ
เหรอ โอเค จะได้ไปฟัง
อีกสักตัวได้ไหมแล้วค่อยไปเอาในกล่อง SS เอา
กล้องเอเต็มเลยอะ
มาแพ็คสุดท้าย ปุ๊บ ปุ๊บ เกลือ
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
โอเคไม่ 50 แน่ๆละ สัก48ก็ยังดีวะขอ48ได้ไหม
เป้าหมายของข้ามีเพียงราชาบนกระดานนี้
เฮ้ยได้ว่ะมันได้ว่ะ
สองตัววะ
ได้ อีกตัวแล้วแป๊บนึงรออีก
มันแงอยู่แล้ว
สู้ลองออกเกมเข้าใหม่นะออกเกมเข้าใหม่
เอ้ย โอ้ยแม่งเน่าอ่ะเพื่อน อาลีส
บูด
ได้46ว่ะแบ้ ได้อยู่ได้อยู่
ต้องทดลอง
โหแม่งอะไรวะ อาถรรพ์กองสุดท้าย ดีนะมันยังออกเป็นอาริสแม่งไม่ออกเป็นกิริเอลอ่ะ
บูดเลยไอ้คิริโอ
เออกูร้องเลยอันนั้น
ทำอะไรไม่ได้
โอเคเขาไปปั้นแล้วกันแล้วค่อยจัดทีมลงนะ
นะโอ้
ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวค่อยขายกินแล้วกัน